วิธีการ เอ๊ะวันนี้แม่จ๋าเป็นอะไร พูดผิดผิดถูกถูก ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ช่องนี้ค่ะเป็นช่องกินนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมากิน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 กันอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะไม่พลาดเลยนะคะ เพราะว่าของแซ่บของอร่อยของนัว ช่องนี้เลยค่ะ วันนี้ตำแตงหมูยอนะคะตำแตงหมูยอมาทุกคนมา มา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  <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวถ้าแม่จ๋านั่งอย่างนี้ เออ ก็ได้นะ ไม่เกินขอบ ไม่ตกขอบ โอเค เดี๋ยวนั่งอย่างนี้แล้วกัน มาทุกคนเรามาลุยกันเลยนะคะ วันนี้ตำหมูยอนะคะตำแตงหมูยอก็มีขนมจีนด้วยเหมือนเดิม แล้วก็กำลังยอดฮิตตอนนี้ของแม่จ๋าก็คือหน่อไม้ฝรั่ง ผักสลัดนะคะ มาเลย ลองขอนิดนึง ชื่นใจ มาลุยกันเลยค่ะ มาลุยกันเลยค่ะ โอ้โห นี่ หมูยอนะคะ วันนี้หมูยอ แซ่บๆ นัวๆ จ้า อลังการงานสร้างอีกแล้ว มาทุกคน แซ่บๆ หมูยอเวียดนาม <laughs> ของนำเข้านะคะ ที่นี่ของนำเข้าจากเวียดนามเยอะเนาะ คงจะเป็นเพราะเขาถูกราคาถูกกว่าของเราหรือไงเราแม่จ๋าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าของไทยก็มีนำเข้ามาเยอะนะ แต่ราคามันค่อนข้างสูงนะคะ ราคามันค่อนข้างสูงกว่า ขนมเส้นขนมจีน หมูยออะไรต่างๆ ส่วนมากจะเป็นของมาจากเวียดนามทั้งนั้นเลย ของมาจากไทยทำไมมันแพงก็ไม่รู้แม่จ๋าก็ไม่เข้าใจ <laughs> อย่างเช่นมะละกออย่างเงี้ย มะละกอไทยที่แบบแขกดำหรือไง ประมาณแขกดำหรืออะไรเนี่ย ที่เป็นยาวๆนะ แพงนะคะ ที่เดนมาร์กแพงแพงราคาต่างกับมะละกอที่นำเข้าจากมะละกอที่มาจากแขกอะนะประเทศแขกอะนะคะ ต่างกันมากนะคะ ราคาครึ่งต่อครึ่งเลยนะ กุ้งปลาหมึก อาหารทะเล มาจากเวียดนามซะเยอะเลย ของแช่แข็ง กุ้งแช่แข็งอะไรเงี้ย เพิ่งกลับจากโรงเรียนมาหิวสั่นมาอีกเหมือนเดิม ตอนนี้แม่จ๋ากำลัง ฮิต หน่อไม้ฝรั่ง มันอ่อนมันกรอบอร่อยดีนะคะ รสชาติมันก็ไม่แบบว่าไม่ขืนเขาเรียกว่า <laughs> ไม่ขืนภาษา มันไม่ฉุนไม่อะไรคือมันก็โอเค โอเคมากๆเลยสำหรับแม่จ๋า แล้วพอดีช่วงนี้เขาก็เป็นช่วงที่เขาราคาถูกนะคะ อยู่นี่แล้วก็กินผัก เรียกว่าอะไรเลือกกินแบบ ช่วงนี้ซีซั่นนี้อะไรผักอะไรถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้มันถูกก็กิน ช่วงไหนที่เขาราคาแพงมากก็หยุดไว้ก่อนกินอย่างอื่น ปลูกกินเองแล้วก็ไม่ค่อยชำนาญการเรื่องการปลูกสักเท่าไหร่ คนที่เขาปลูกเก่งรู้จักวิธีการปลูกเขาก็ปลูกขึ้นได้นะคะผักไม่ว่าผักต่างๆ แต่ช่วงการปลูกผักฤดูการปลูกผักมันก็ช่วงสั้นๆเนาะทุกคนเนาะช่วงอากาศอุ่นๆหน่อย เพราะช่วงหน้าหนาวมันก็ปลูกผักอะไรก็ไม่ได้ ไม่ขึ้น นอกจากผักเมืองหนาวของเขาพวกพืชผักต่างๆ แล้วก็ต้องเป็นคนที่เขารู้จักวิธีการปลูกนะคะ รู้จักวิธีการปลูก วิธีการ เอ๊ะวันนี้แม่จ๋าเป็นอะไร พูดผิดผิดถูกถูกคนที่เขารู้จักปลูกนะคะ รู้วิธีการปลูก วิธีการรักษาวิธีการดูแลนะคะ เพราะว่าถ้าไม่รู้จักวิธีการปลูกก็ปลูกค่อนข้างจะยากนะคะ เพราะเป็นอากาศมันหนาวเนาะ ต้องมีความรู้นิดนึงแหละในการจะปลูกผักที่นี่นะคะ น้ำมากน้ำน้อยเท่าไหร่แสงแดดยังไงเอาไว้ข้างนอกไว้ข้างในบ้าน แบบไหน หมูยอเวียดนามก็รสชาติโอเคนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็แล้วเดี๋ยวยังไงอย่าลืมนะคะ คลิปหน้านะคะ เรามากินด้วยกันอีกนะคะ เพราะว่าของแซ่บของอร่อยของนัวช่องนี้เลยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็ยังไงไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย